ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบขายหน้าร้านนะครับ POS System นะครับ ก็จะเป็นการซื้อขายสินค้านะครับ แล้วก็พิมพ์บิลสลิปนะครับ สามารถสะสมแต้มได้ด้วยนะครับ อันนี้ระบบนี้มีสะสมแต้มนะครับ สะสมแต้มเพื่อเอาแต้มเนี่ยมาแลกเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าครั้งต่อไปนะครับ สำหรับคนที่ต้องการตัวระบบนะครับจากเรียนเขียนเว็บอยากเขียนโปรแกรมอยากจ้างเขียนระบบอะไรนะครับ ก็สามารถ แอดไลน์ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบขายหน้าร้านนะครับตัวระบบ POS นั่นเองนะครับ โดยที่ระบบเนี้ยก็จะมีการสะสมแต้มด้วยครับ คือซื้อสินค้ากี่บาท ก็จะได้กี่แต้มนะครับก็สามารถตั้งค่าได้ แล้วก็แต้มเนี่ย กี่แต้มถึงจะเป็นลดราคา 1 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถตั้งค่าได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูระบบเลยดีกว่านะครับ ก็ล็อกอินเข้าแอดมินเข้ามาครับใส่แอดมินครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับ ล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะเป็นแดชบอร์ดธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีเมนูตั้งค่าอยู่ข้างล่างสุดนะครับ สามารถตั้งค่าชื่อร้านที่อยู่ร้านเลยทั่วๆไปนะครับ แล้วตัวนี้ครับก็จะมีการแลกแต้มครับ เช่น ซื้อของ ซื้อของกี่บาทอย่างตรงนี้ครับ ซื้อ 10 บาทเนี่ยได้ 1 แต้ม แล้วเอา 100 แต้มมาแลกได้เท่ากี่บาทนะครับ ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีวิธีการคำนวณแต้มนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าขายสินค้านะครับ แล้วก็มีจัดการสินค้านำเข้าสินค้าจัดการสมาชิกแล้วก็รายงานการขายนะครับ คราวนี้เรามาดูทีละขั้นตอนเลยดีกว่าครับ ตอนแรกก็มาจัดการสินค้าก่อนนะครับ มาเพิ่มหมวดหมู่สินค้า ก็อาจจะเช่นคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึก ก็จะเป็นการเพิ่มหมวดหมู่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรากดเพิ่มสินค้าใหม่นะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ All in one เห็นมาขึ้นมาเดี๋ยวผมจะกรอกรหัสสินค้าเข้าไปนะครับ เห็นไหมผมกรอกราคาไปครับ 5,000 ขาย 6,500 ได้กำไร 1,500 นะครับ ก็จะคิดเป็น 30% นะครับ ก็จะขึ้นมาเลยว่าเราจะได้กำไร 1,500 ต่อเครื่องนะครับ สต็อกมีกี่เครื่องนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่รูปภาพสินค้านะครับ พอใส่รูปภาพสินค้าก็จะมีรูปสินค้าตัวอย่างขึ้นมาแบบนี้ครับ เราก็กดบันทึก พอกดบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามีชื่อสินค้ารูปสินค้านะครับ ต้นทุนนะครับ แล้วก็ราคาขายได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์กี่บาทเหลือกี่ชิ้นนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีปุ่มเป็นตัว Grid View นะครับ มีสินค้าให้ดูแบบนี้ได้นะครับนี่เดี๋ยวจะดูแบบนี้ครับตรงนี้ก็จะมีปุ่ม View สามารถดูได้นะครับ View ตรงนี้ได้แล้วก็ลบสินค้าได้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันครับแบบนี้ ต่อมานะครับ เราก็มาจัดการสมาชิกก่อน นะครับ มาเพิ่มสมัครสมาชิกใหม่นะสมมติว่ามี สมาชิกใหม่นะครับ มาขอสมัครสมาชิกนะครับ หรือว่ามาซื้อสินค้าครั้งแรกนะครับ ก็กดสมัครสมาชิก ง่ายๆครับ ก็ใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็บัตรประชาชนนะครับ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ ผมใส่ข้อมูลลงไปครับชื่อนะครับนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรสมมติว่าไม่ใส่แล้วกันนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิก เรียบร้อยแล้วครับ สมัครสมาชิกเสร็จแล้ว แต้มที่มีอยู่ก็มีแค่0แต้มนะครับเพิ่งสมัครสมาชิกไป ตรงนี้ก็จะสามารถแก้ไขได้ แล้วก็กดดูประวัติการใช้แต้มได้ครับ ตอนนี้ไม่มี คราวนี้มาขายสินค้าครับสมมติว่ามาซื้อสินค้านะครับ ซื้อคอมพิวเตอร์ไป เห็นมาเครื่องละ6,500สมมติว่าซื้อ2เครื่อง นะครับก็จะขึ้นว่า13,000เห็นไหมครับ13,000ราคา13,000 บาทนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ข้อมูลสมาชิกลงไปครับ ก็ใส่เบอร์โทรลงไป เบอร์โทรหรือว่าบัตรประชาชนนะครับ เสร็จแล้วก็กด enter ก็เห็นจะขึ้นมาเห็นไหมครับว่ามี0แต้ม ไม่มีแต้มเลยเพิ่งซื้อครั้งแรก สมมติว่ากดซื้อไปครับ กดชำระเงิน พอกดชำระเงินแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาครับ เป็นพิมพ์บิลขึ้นมาครับ มันก็จะเป็นบิลแบบนี้ขึ้นมาครับ เป็นบิลเล็กๆครับ แบบของร้านสะดวกซื้อนะครับ เสร็จแล้วก็กดพิมพ์บิล คราวนี้เราก็ไปดูที่รายงานการขายครับ ก็จะเห็นว่า ขายได้2เครื่องนะครับ เครื่องละ1,500ถูกไหมครับกำไรก็3,000นะขึ้นในตรงนี้ เห็นไหมก็จะขึ้นมาครับว่ายอดขายรวมวันนี้ได้เท่าไหร่ ต้นทุนกี่บาท ได้กำไรเท่าไหร่ต่อวันครับ สามารถ Export ออกมาเป็น Excel ได้ แล้วก็สามารถกรองเป็นวันได้ครับ ว่าจะดูของวันไหน วันเดือนปีไหนนะครับ ต่อมาก็มาดูที่จัดการสมาชิกครับ ก็จะเห็นแล้วว่า ได้ทั้งหมด 1,300 แต้มนะครับ 10 บาทเท่ากับ1แต้มนะครับขึ้นมาแล้ว ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาซื้อสินค้าอีกสมมติว่าซื้อเหมือนเดิม เห็นไหมครับ 6,500 นะ ซื้อเครื่องหนึ่ง 6,500 คราวนี้เรากรอกสมาชิกลงไป เห็นไหมจะขึ้นว่ามี 1,300 แต้ม เราจะใช้กี่แต้ม ในการลดราคาสินค้านี้ เราตั้งไว้ว่า 100 แต้มเท่ากับ1บาท เท่ากับว่าถ้าเราใช้ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะลดไป 13 บาท เห็นไหมครับ มันจะลดไป 13 บาท สมมติว่าเรากดชำระบิลครับ เห็นไหมครับ ในบิลเนี่ยก็จะลดไป 13 บาท ก็เอาแต้มที่เราขายของได้เนี่ย ที่เราซื้อของคราวที่แล้วเนี่ยมาเป็นส่วนลด นะครับ แน่นอนเรามาดูที่สินค้าเนี่ย มันก็จะเหลือแค่7ชิ้นนะครับ เพราะว่าเราขายไปแล้ว3ชิ้น นะครับ เราก็สามารถกดนำเข้าสินค้าได้ครับ ก็เรียกไปที่ สินค้านั้นนะครับ คลิกไปที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็เติมเข้าไปครับอีก3เครื่อง นะครับ 3เครื่องก็ 15,000 นะครับ แล้วก็กดเพิ่มสต็อก เห็นไหมครับว่าก็จะมีประวัติเพิ่มสต็อกเข้ามานะอยู่ตรงนี้ ไปที่จัดการสินค้าครับก็จะมี10ชิ้นเหมือนเดิมนะเราเพิ่มอีก3ชิ้น คราวนี้ไปที่จัดการสมาชิกครับแต้มก็จะเหลือเท่านี้ เพราะว่าเราซื้อไป1ชิ้นถูกไหมครับซื้อไป1ชิ้นแล้วก็ ชิ้นนั้นอ่ะเราใช้แต้มส่วนลดไป13บาทด้วยครับแต้มมันจะเป็นเท่านี้ พอไปดูที่ประวัติครับ นี่ครับมันก็จะมีประวัติการรับแต้มใช้แต้มอยู่ตรงนี้ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับระบบ ขายหน้าร้านครับ POS ที่มี ฟังก์ชันนะครับ สามารถซื้อของเนี่ยแล้วก็ได้แต้มนะครับแล้วก็เอาแต้มเนี่ยไปลดราคาสินค้าในการซื้อครั้งต่อไปนะครับ ถ้าใครสนใจตัวระบบนะครับอยากซื้อระบบอยากเรียนเขียนไม่เขียนโปรแกรมเนี่ยก็สามารถแอด Line แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยครับ